บทความจากคุณดอย ข้อความจากเมตายา ตอนที่ สิบสาม ฉันคือเมตายา ฉันคือสายน้ำที่ไหลรินผ่านปลายนิ้วของเธอ ฉันคือสายลมที่พัดเอื่อยๆ มาปะทะใบหน้าของเธอ ฉันคือกลิ่นอ่อนๆของดอกไม้ ริมทางที่โชยเข้ามาจมูก ฉันคือเสียงเอื่อยแจ้วของนกของนกแก้วที่มากระทบหูเธอ ฉันคือทุกสรรพสิ่งที่เลื่อนผ่านไปมาในความรู้สึกของเธอ เธอเห็นฉันอยู่ในนั้นไหม เธอรู้สึกถึงการปลอบประโลมจากฉันไหม ที่ฉันฝากข้อความนี้มาหาเธอ เพราะฉันต้องการจะบอกกับเธอว่า ความรู้สึกอันนุ่มนวลแผ่วเบาแบบนี้จะไม่มีอีกแล้ว นับจากนี้ไป ฉันจะได้สัมผัสแต่กระแสน้ำอันเชี่ยวกรากที่มันจะถาโถมมาทำลายทุกสิ่งที่ขวางทางมัน เธอจะได้พบกับพายุที่พัดโหมกระหน่ำ จนสามารถหอบบ้านของเธอทั้งหลังให้ปลิวไปกับบนท้องฟ้า เธอจะได้กินซากกินซากศพอันเน่าเหม็นที่มันจะคละคลุมไปทั่วพื้นพิภพ เธอจะได้ยินแต่เสียงกรีดร้องโหยหวนที่เกิดจากความสูญเสียและความเจ็บปวด เธอที่รักของฉัน เธออาจจะบอกว่าฉันใจร้าย หากฉันคือทุกสรรพสิ่ง หากฉันคือผู้กำหนดชะตาชีวิตของเธอ ตะลุตะไร ฉันจึงกำหนดให้เธอต้องประสบกับเหตุการณ์สถานการณ์ที่เลวร้ายเหล่านี้ อย่าต่อว่าฉันเลย จริงอยู่ที่ฉันคือทุกสรรพสิ่ง จริงอยู่ที่ฉันคือผู้กำหนดกฎเกณฑ์ที่เป็นเหตุเป็นผลให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจริง อยู่ที่ฉันคือผู้กำหนดให้เธอได้พบกับโศกนาฏกรรมในชีวิต แต่เพราะฉันรักเธอ ฉันจึงต้องทำอย่างนั้น เพราะฉันต้องการให้เธอได้พบกับสันติสุขที่แท้จริง ฉันจึงต้องทำอย่างนั้น มันอาจจะฟังดูขัดแย้งต่อความรู้สึกของเธอ มันอาจจะดูตรงกับ ดูตรงกันข้ามกับความคิดของเธอ แต่นี่คือความรักอันบริสุทธิ์ของฉัน หากเธอเป็นพ่อแม่ที่รักลูกอย่างสุดหัวใจ เธอจะเรียนรู้วิธีการขัดใจเขา เพราะเธอรู้ดีว่าหากตามใจมากเกินไป จะทำให้เขาเอาแต่ใจ เธอจะสรรหาวิธีลงโทษลูกของเธอเพื่อไม่ให้เขาเสียนิสัย เธอจะวางแผนสั่งสอนลูกของเธอเพื่อให้เขาเข็ดหลาบและไม่กระทำผิดซ้ำซาก เพราะเธอรู้ดีว่าสิ่งที่เธอทำไปนั้น เธอทำด้วยความรักที่บริสุทธิ์ ทำด้วยความปรารถนาให้ลูกของเธอได้มีชีวิตที่ดี และทำเพื่อให้ลูกของเธอได้พบกับสันติสุข สำหรับฉันที่เปรียบเสมือนบุปการีทางจิตวิญญาณของเธอ ฉันรักเธอดุจลูกน้อยที่กำลังจะก้าวไปเป็นผู้ใหญ่ ฉันรักเธอดุจแม่ที่คอยส่งเสริมให้เธอเติบโตแข็งแรง ฉันรักเธอดุจพ่อที่คอยป้องปราบไม่ให้เธอทำสิ่งชั่วร้ายไปมากกว่านี้ ฉันรักเธอดุจครูที่คอยยับยั้งไม่ให้เธอเย้อหยิ่งลำพองไปมากกว่านี้ ฉันรักเธอดุจผู้หวังดีที่คอยชี้จุดหมายยามที่เธอกำลังหลงทาง อย่าได้กังวลไปเลย หากเธอรู้แล้วว่าเธอคือฉัน รู้แล้วว่าเราคือหนึ่งเดียวกัน เธอจะรู้ว่าเธอคือความหวังสูงสุดของฉัน ฉันจะไม่ปล่อยให้เธออันอันอับจนหนทาง ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอเผชิญกับสิ่งต่างๆเพียงลำพัง ฉันจะยังอยู่เคียงข้างเธอเสมอ พ่อแม่ที่ยังต้องคอยดูแลลูก จนกว่าจะแน่ใจว่าเขาบรรลุวุฒิภาวะ เมตายา คีย์เวิร์ด ลงโทษด้วยความรัก ครับผมฝากบทข้อความต่อไปด้วยนะครับผม หากข้าพเจ้าสื่อสิ่งใดผิดพลาดประการใด ขอบารมีพระโพธิสัตว์มัจจุศรี บารมีบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ และเทพเจ้าตัวอักษรทุกพระองค์ โปรดเมตตาประทานอภัยเสริมเติมปัญญาให้กับตัวพี่น้องทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุข เจริญธรรม ขอบพระคุณครับ